ในคลิปนี้นะครับเราเล่น Minecraft กันนะครับแต่ Minecraft วันนี้เล่นซ่อนแอบกันอีกแล้วนะครับผมเพียงแต่ว่าคนที่หานะครับต้องแปลเป็นตัวใหญ่เพื่อหาในบ้านหลังขนาดยักษ์มหึมานี้นะครับผมในคลิปนี้เป็นยังไงไปดูกันได้เลยนะครับผมป่ะกดไลค์คลิปนี้คนหนึ่งไลค์และกด subscribe ผมด้วยนะครับผมไปเลยเอาละครับครับตอนนี้ผมสองดาวตัวนี้ในเกมของ Minecraft กันอีกแล้วนะครับผมใน Minecraft ในวันนี้นะครับเราทำการซ่อนตัวในบ้านยักษ์นะครับซึ่งบ้านยักษ์คือบ้านนี้บ้านเดียวทุกคนนะไม่ต้องไปอยู่ไม่ต้องไปอยู่ที่อื่นแล้วนะผมขอปิดไว้ก่อนซึ่งวันนี้นี่คือบ้านยักษ์ที่เราทำการเอามานะครับทุกคนเอ้ยออกนอกบ้านได้ดีกว่าแต่ว่าห้ามออกไปไกลเดี๋ยวก็คือนอกบ้านมันทำให้เราเล่นได้นิดนึงนะครับผมแต่ตรงนี้ห้ามออกแล้วนะครับผมปิดประตูนี้นิดนึงนะโอเคครับผมตอนนี้เราปิดทุกอย่างแล้วนะครับเอาล่ะซึ่งแน่นอนว่าคนที่เป็นยักษ์ก็จะมีสเกลประมาณนี้นะครับผมทำให้ทุกคนดูแล้วกันนะฮะนี่อันนี้ถ้าเกิดเป็นยักษ์นะครับสเกลก็จะสูงประมาณนี้นะครับแล้วก็มีความสามารถกระโดดเร็วแล้วก็จะได้ลูกธนูไปนะครับผมแล้วก็ต้องหาให้ได้ภายในเวลา4 นาทีนะครับต้องหาผู้เล่นให้เจอนะครับผมถ้าเกิดเจอผู้เล่นคือไม่ต้องยิงครับแค่บอกว่าถ้าเกิดเราเจอเนี่ยก็เอาหัวไปแล้วก็บอกโป้งแค่เนี้ยก็ถือว่าผู้เล่นก็จะถูกเจอทันทีเลยนะครับผมโอเคถ้าเกิดเราพร้อมกันแล้วนะครับผมนะก็เตรียมเล่นได้ครับเรื่องคนเป็นคนแรกนะครับคือไอ้ม่วงมีธนูยัง
รู้ก็ดูดิ ดู เออ
โอเคไอ้ม่วงพร้อมเป็นยังไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วนะโอเคไอ้ม่วงนับ1
ม่อน
นาทีเลยน้องชาย
ม่อนม่อนม่อนตรงนี้แอบได้ไหมอะข้างนอกเนี่ย
โอเค
ข้างนอกแอบได้ทุกที่เลยเพราะว่าตอนนี้ปิดทุกอย่างไปหมดแล้วนะครับโอเคครับผมตอนนี้ครับผมไปทำการวิ่งหนีได้เลยครับซึ่ง
ไหนพี่กิต
ขอไนท์ขอไนท์วิชั่น
ยักษ์ผมขออธิบายความสามารถยักษ์ก่อนนะครับความสามารถของเจ้ายักษ์เนี่ยคือมันจะมี going นะครับผมมานะครับ5 วิทุกๆ1 นาทีนะครับผม
โอ้
แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนรูปร่างตัวเองให้กลายเป็นตัวเล็กได้แต่เปลี่ยนได้แค่10
ว่า
วินะครับทุกคนไปเฮ้ยผมตอนนี้นะครับเวลาจะอิงตาม speed นะครับคือเอฟเฟกต์ speed ที่ผมมีเนี่ยเห็นไหมทุกคนมันเป็นเอฟเฟกต์ที่แบบว่า
26วิ 25
โอเคครับผมตอนนี้ครับเราอยู่ก็โอ้โหผมแอบตรงนี้ดีกว่าเนี่ยไอผมว่าไอ้เจ้ายักษ์มองผมไม่เห็นแน่นอนครับยักษ์มันกระจอกครับนอนๆคือพี่บอกเลยว่ายักษ์แบบไก่เกินนะเลิกเล่นเถอะไปครับว่าไปเล่นวาโลไปเราอะ จะหมดเวลายังครับ
หมดละครับหมดละครับ
เอาหมดแล้วเหรอโอเคเริ่มนับเวลาได้เลยครับผมไปผมไม่รู้ว่าเจ้ายักษ์อยู่ไหนนะครับเพราะตอนนี้เจ้ายักษ์ก็ปิดชื่อด้วยยกเว้นโอเคครับเจ้ายักษ์ถูกเปิดชื่อแล้วครับตอนนี้เจ้ายักษ์ออกจากทีมมาแล้วฮะเจ้ายักษ์ก็ถูกเปิดชื่อเราจะสามารถเห็นชื่อเจ้ายักษ์ได้นะครับแต่เราก็ต้องระวังตัวเองด้วยนะครับผมทุกๆ1
ใช่
นาทีผมจะใส่เอฟเฟกต์ going ให้เจ้ายักษ์นะครับทุกคนครับ
นะครับเนี่ยโหแอบไปเปล่า
อะไรจ้าน้องเบน
เจ้ายักษ์ทำอะไรเนี่ยเจ้ายักษ์
ไหนวะ
เบนทำไรเบนทำไรเบนลองมองแบบดูต้นมองต้นไม้นะอาจจะเจอคนก็ได้เบน
จริงเจ้ายักษ์
อีกห้องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเออ
ต้องเห็นคนเลยนะต้องเห็นเป็นคนนะเห็นแค่แสงไม่ได้นะต้องเห็นเป็นคนนะถึงจะสามารถโป้งได้อะ
เบนทำอะไรข้างล่าง
1 นาทีแล้วครับถึงเวลาเจ้ายักษ์แล้ว going โอเคหมดเวลา
โอ้
กูโดนแน่เลย
เจ้ายักษ์ทำอะไรเจ้ายักษ์ทำอะไรอะเจ้ายักษ์อยู่ใกล้ผมเลย
โอ้
ไม่ เจ้ายักษ์ฆ่า2 คนเลย
อ๋อเมื่อกี้ going
ขอสเกลผมจะสเกลแล้วครับ
ไปครับ10 วินะครับ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1โอ้ยตอนนี้เวลาเหลือแค่2
สเกลแล้วครับโอเคครับ
นาที 17 วิครับเจ้ายักษ์ฆ่าคนไปแล้ว2 คนเจ้ายักษ์นี่พยายาม
สเกล เดี๋ยวไปสเกลข้างนอกดีกว่า
ยักษ์ทำอะไรวะบังปัญหาใครไม่เจอเลยไอ้ยักษ์อะ
โอ้ไปจามมาแป๊บนึง
สเกลแล้วครับ
ครับผม
สเกล
โอ้ดูบังแอบดิ บังแอบพี่โคตรแย่
สี่ เก้า
ไอ้กายดูที่แอบกูดิกาย
แปด
ไหนพี่ชาย
เจ็ด
ดีพีมาน้องใคร
หก ห้า สี่
น้องเป็ด
สาม สอง
น้องเป็ดโอ้ไอ้ยักษ์มันแพ้แล้ว
ไอ้ยักษ์กระจอกมากเลยตอนนี้
ไปไหนแล้ววะเฮ้ย
ไอ้ยักษ์มันแพ้แล้ว
ออยอ่างอาบน้ำ
โอ้ไม่มีคนโดนยักษ์ฆ่าตายอีกแล้วโอเคโกยิงได้แล้วไป
อะไรวะเนี่ย
โอเคครับสเกลนะครับปึ๊บ
โอ้ย
เฮ้ย
สี่ไปวิ่งสเกลกลับละสเกลเลย
เดี๋ยวก็43 วิแล้ว
น้องเป็ด
วิ่ง
spoil นะฮะอ่างอาบน้ำนะฮะคุณเบนซ์
น้องเป็ด
น้องเป็ดกำลังว่ายน้ำอยู่นะฮะ
เอ้ยหยาบคายเกินโอ้
เลยนะ อย่างไวเลย
เกินไปปู
สเกลไม่ได้แล้วดิโอ้โด
เกินปุยมุยเดี๋ยว24วิครับผมตอนนี้มีคนซ่อนแค่คนเดียวโอ้โหมึงอยู่ที่ไหนเนี่ย
โห
จะลงไปยังไงอ่ะ
ที่แอบมัน
ที่เดียวกันที่เดียวกันที่เดียวกันที่แอบไก
โอ้โหที่แอบ
ล
ไม่จะลงไปยังไงในเมื่อลงไปไม่ได้
ก็ลงไปไม่ได้ก็ทำใจเจ้ายักษ์น้อยโทษทีใช้สเกลหมดแล้ว
ก็มีเวลา 10วิอ่ะ
โอ้
จำนวนระยักษ์3 2 1หมดเวลาครับเจ้ายักษ์ฆ่าคนได้ทั้งหมดก็คือกี่คน
ทุกคนยกเว้นแท้
ตามเหรอ
เออใช่5 4 4 คนโอ้เจ้ายักษ์รอบนี้ฆ่าคนได้ถึง4 คนเลยนะครับทุกคน
เดี๋ยวนะ
เกินปุยมุยโอเคครับผมตอนนี้นะครับเราก็จบเกมแรกโดยที่เจ้ายักษ์สามารถหาคนได้ถึง4 คนและใครโดนเจอคนแรกกิดคิงเนอร์สไปเดอร์ซาซา
คิดคิงนะคิดคิงนะ
เย้ วันนี้พี่กิตก็ได้เป็นแล้วนะครับ โอเคครับตอนนี้กิตเป็นแล้วนะครับผมโอเคกิตนับหนังของ10 วิเลยน้องเจ้า
ๆอ่ะชิบหายขึ้นไม่ได้ตรงนั้นอ่ะลง
อ้าว
ไปทำไม
game mode ขึ้นมาแล้วกันนะเอาล่ะไปวิ่งเลยครับผมถ้าเกิดจะหมดเวลาแล้วกิจบอกด้วยนะครับไปเลยทุกคนวิ่งโอเคครับผมเราจะเห็นชื่อของกิจคิงเนอร์อยู่ตรงนู้นนะครับทุกคนครับทีมงานของผมเองโอ้โหตัวใหญ่เกินก็โอ้ตัวก็ใหญ่เสือกเล็กอีก
โอเค 60 วิ อืม
ตอนนี้เหลือแค่27
ในแมปอะ
วินะครับทุกคนครับโอ้โห
มีดาบเพชรด้วย
แป๊บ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 
ลูกธนู
5 4 3 2 1โอเคครับหมดแล้วครับผมเริ่ม4
ไป
นาทีได้เลยครับไปกิจ
อยู่ไหนวะ
ตอนนี้ครับผม3 นาที52 วินะครับทุกคนไอ้กิจนี่คือโคตรกากครับทุกคนผมไม่ต้องเล่นแบบจริงจังก็ได้ผมก็ชนะมาแล้วครับสำหรับเด็ก
นั่นสิ
ครับ
คนนี้
ทำอะไรพี่กีดมาล้างจานนะพี่
ผมไม่สนพี่หรอก
เอาเว้ยกิน
ฮะ
มา
หลังจาน
เออ
มาล้างจานนะพี่
ไอ้แท้เริ่มปั่นแล้วตอนแรกหลับตอนนี้ตื่นแล้ว
ตอนแรกหลับอยู่
พอกินเป็นมันตื่นเลยอะพอกินเป็นมันตื่นเลย
ตอนแรกหลับอยู่
พี่เกดกระโดดทำอะไรพี่
ฟื้นแล้ว แม่งเอ้ย
ฮันแน่
ก่อนเดี๋ยวก่อนแท้เดี๋ยวก่อนแท้
โอ้พี่กิตไปเหยียบไฟทำไมพี่
เอาเว้ยเอาเว้ยมันเริ่มปั่นแล้วเว้ย
มึงได้เป็นคนแรกเลย
เอามันปั่นปุ๊บมันตายเลยทุกคนโอเคผมจะอยู่ตรงนี้เงียบแล้วกันนะผมจะไม่ปั่นมันแล้วกันนะผมรู้สึกการปั่นนี่มันทำให้เราเสียชีวิตได้ง่ายขึ้นจับเจ้ายักษ์เจ้ายักษ์เดินอยู่ชั้นหนึ่งนะครับพยายามที่จะขึ้นมาชั้นสองไม่รู้ขึ้นมาทำไมเหมือนกันนะครับผมอ๋อขึ้นมาทำไมนะเกตอยู่ชั้นหนึ่งอีกแล้วชั้นหนึ่งโอ้วิ่งเล่นวิ่งเล่นใหญ่วิ่งเล่นใหญ่อ่ะงงดิงงดิงงดิก็วิ่งแล้วไอ้สัตว์สวัสดีเกต
กูตายแน่
น้องรักของพี่พี่ล้างมือด้วย
ลืมไปเลยว่าพี่ลืมไปเลยว่าพี่ going
พี่ล้างมือด้วยเกต
ใช่ผมก็รักพี่ไว้พี่ ซึ่งผมจะย่อตัวเองแล้วพี่ผมจะหาพี่แล้ว พี่ชายจะไปหามาเร็วมาเร็ว
ได้เลย ได้ดิไอ้กิจ
กี่วิกี่วิย่อได้กี่วิ
10 วิไง10 วิ9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลา
อะไรวะ
คือตัวใหญ่เลย
อะไรวะ
เฮ้ยเกือบไปบางมันพยายามยิงธนูไฟใส่ผมเว้ยมันรอกูวิ่งรอบที่2เอาละกูวิ่งรอบ2กำลังจะมาปุ๊บ
โอ้ชิบหายแล้วเบน
ไอ้กิจอยากย่อได้เลยนะแต่นับ10 วินะอุ้ยเห็นคนครับเห็นคนครับอยู่ตรงนู้นครับผมน้องๆ
ไหนวะ ไหนวะใต้ลิ้นชักเหรอ
เอาเว้ยเอาเว้ยยักษ์ตัวนี้โตแต่ตัว
ไม่น่าได้ ย่อแล้วกูย่อแล้ว
เขาจะฆ่าคนได้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจแต่ผมรอดมาแล้วผมโหดมาก
โอ้
เอาเว้ย
มีการสวนมีการสวน
เฮ้ยไอ้ยักษ์ฆ่าคน
ตายแล้วพี่ไอ้กายมันต้องตาย
แบบนี้ก็ได้เหรอ
กูไลฟ์ Map แล้ว
โอเคครับตอนนี้โกวิ่งรอบต่อไปครับผมมาแล้วไปรอบสุดท้ายของการโกวิ่งและรอบสุดท้ายของการตัวเล็กและกิจใช้1 นาทีนี่คุ้ม
กูตายเลยก็ได้นะ
อะไรจ้าอะไรจ้า
<laughs>
อ่ะ
กูวิ่งงี้กูตายเลยก็ได้นะ
<laughs> อยู่ใกล้ๆพอดี
ไอ้กิจเหลือ40 วินะกิจตัวเล็กได้แค่รอบเดียวนะครับน้องกิจคิงเนอร์
พี่มอนอยู่ไหนวะ
กลับมาที่เดิมอีกแล้วอ่ะ
ก็ต้องว่าแบบย่อตัวมาหาแบบพี่ชายสุดที่รักหน่อย
เอาแหละเออ
โอเคครับได้เลยกิจ
ไม่ต้องยิงก็ได้นะบางทีอะเห็นก็เออโปเลยก็ได้นะ
โอเคครับตอนนี้เหลือแค่เบียวโอเคเหลือ12 วิสำหรับการหาเบียวครับ
เดี๋ยว
ไม่ต้องหาก็ได้ไม่เป็นไรไอเบียร์นี่ไว้ที่หลังพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ก็เคยเบียวรอด
เฮ้ย
เผื่อ
3
ไม่
แบบเผื่
หรอก
2
อเจอ
1หมดเวลาครับผมรอบนี้ครับมีเบียวรอดคนเดียวครับผม
เอ
เย
โอ
อ้
้
เย
ครับ
้
ไอ้นะไปยืนสำนึกผิดหน้าห้องเลยไปพร้อมยัง
ครับ
เอาเลยครับตอบแล้วครับวิ่งแล้วครับ
นะพร้อมแล้วก็วิ่งได้ครับผมตรง10 วินะฮะก้มหน้าก้มตาเลยสำนึกผิดไป
ครับ
นะเวลาน้องชาย
ถ้ามันมามันก็เจอกูอะ
ไม่หรอกมันไม่เห็นหรอกมึงก็แอบแดบดี
ถ้ามันมามันก็เจอกูอะ
ก้มหน้าก้มตาทำก้มหน้าก้มตาสำนึกผิดแล้วว่าโอ้โห
ไอ้ยักษ์ปลอมไอ้ยักษ์ปลอม
ไอ้ยักษ์กระจอก
ปากดีไม่เยอะเกมเมื่อกี้นี้บอกแล้ว
ปากดีเยอะๆเราอ่ะต่อยทีหนึ่งต่อยให้แล้วน้องชายกิจไอ้ยักษ์นี่มันกระจอกเหลือเกินน้อง
พี่ก็ตายแล้วพี่กลับมาพี่
10 วิเหลือ10 วิชิวๆน้องชายพี่วิ่งทันอยู่แล้ว
ไอ้เปียกเนี่ยนะท้าทายเปียกเหรอ
ไอ้แท้นับเลย5 วิ5 วินับเลย
5 4 3 2 1ไป
ครับ4 ทีเริ่มได้ครับ
ดึงดึงดึงเอาไปไหนหมดแล้ววะ
ตอนนี้ไอ้แท้นะครับก็เข้าไปในบ้านนะครับผมกำลังหาชั้นแรกเกี่ยวกับมันนะครับไม่รู้หาอะไรเหมือนกันนะครับหาเรื่อยมั่วซั่วครับทุกคนหามั่วซั่วทั่วถึงครับแต่เขาหาไม่เจอหรอกครับรอบนี้คือกากเกินนะครับเกี่ยวกับเจ้ายักษ์ตัวนี้นะครับผมเจ้ายักษ์ตัวนี้นะครับผมก็ กระจอกไปนิดนึงนะฮะหาใครไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะครับพอดีว่าเป็นยักษ์
กาย
มันไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย
ขี้เซา
กาย
ขึ้นมาชั้นสองครับตอนนี้พยายามดูตรงแถวตู้นะครับไม่เจออะไรดูทำไมไม่รู้ยังกระโดดขึ้นมาดูอีกกระโดดขึ้นมานะครับ
เรารอด รอดอยู่
อย่าตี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 
วิ่งไปห้องอาบน้ำดีกว่าวิ่งห้องอาบน้ำดีกว่าไม่มีใครวิ่งห้องอาบน้ำนะครับผมโอ้โห
เฮ้ยเขารู้ได้ไงวะ
เพื่ออะไรอ่ะไม่เข้าใจไม่เข้าใจโอเคมาโกวิ่งยังโกวิ่ง
เพราะ
ชิบหาย
เอาล่ะเจ้ายักษ์
กู
เฮ้ย
เจ้ายักษ์อยากยิงคนหนึ่งครับโอ้โหเอา กระจอกแท้เหรอ โอ้โหไอ้เกดอะไรเนี่ยน้องชาย
กายเราได้ไงอ่ะ
ตอนนี้ครับเจ้ายักษ์พยายามวิ่งมาตรงชั้นแรกครับผมวิ่งชั้นแรกวิ่งก็พอวิ่งวนไปครับวิ่งวนไปห้องที่เพิ่งฆ่าไอ้กิจมาครับไม่รู้วิ่งไปทำไมเหมือนกันในที่ผมงงมากเลยครับผมวิ่งเรื่อยๆวิ่งวนโอ้แท้มีตาหามีแววไหมเราเนี่ย
ไอ้ผมไซส์เล็กได้5
แม่
วิเอ๊ะ50 10 วิใช่
โดนเล่น10 วิหมดเวลาครับแล้วใหญ่เลย
ไอ้กายเขาตกตายนะ
โอเคครับตอนนี้ครับผมโอ้โหยักษ์นี่คือแบบทุกคนดูยักษ์ดิพยายามวิ่งเล่นอยู่ตรงจุดนั้นจุดเดียวทุกคนผมคือแบบผม
เกือบแล้ว
ไอ้กายเราได้ไงอ่ะ
มันนั่งชิวๆนอนชิวๆผมก็ชนะใช่ป่ะกิจ
Easy.
ใช่ใช่ใช่
ไหนกันหมด
กายวิ่งลงกาย
เฮ้ยกูวิ่งแล้วไป
อะไรเนี่ย ฮัลโหล
โอ้ย
ออกมาหน่อย
โอ
ไม่ออก้
ออกมาหน่อย
โอ้
ไอ้ยักษ์ตัวนี้เล่นในชั้นสองว่าเป็นไรวะเนี่ยเราอะฮะ
ยังไม่เห็น เออมันยังไม่เห็นตัวกูอ่ะเออ
ว่างมากเหรอเล่นในชั้นสองก็ว่างมากเหรอ
เราลงไปชั้นหนึ่งแล้วนะเราพูดงั้น
ว่างมากเหรอ มาดิชั้นหนึ่งอ่ะรออยู่ชั้นหนึ่งอ่ะมาเหอะมาเหอะขอให้มา
อืม
going กันนะ going
กูเพิ่งย้ายจุดเสร็จแม่งก็วิ่งแล้วนะ
อ้าว
โอ้
กูตายก็ได้
กูเหนื่อยใจ
อยู่ไหน
45 วิครับ45 วิครับ43 41ตอนนี้คุณไม่มีสิทธิ์ going แล้วนะครับผมก็ต้องใช้วิจารณญาณของตัวเองในการหาแล้วนะครับ
วีแล้วพี่ตัวเล็ก
แค่คนเนียนอ่ะ
ไหนวะ
สมได้เป็นชัชวาล
เนียนมากอ่ะมึงหาไม่เจอหรอก
25 วิครับ
บอกเลยคุณ ชัชวานแอบเนียนมาก
เฮ้ยตัวใหญ่แล้ว 20 วิครับ
ไม่นะพี่ไอ้ไปไหนพี่ไอ้อยู่ในส้วมป่ะพี่
15 วิครับ
ใช่อยู่ในส้วม
ไปไหนวะ
เดี๋ยวกูเล่าไทำลายเมื่อกี้ให้ฟัง
ไปไหน
9 วิครับ8 7 6 5
อยู่ไหนวะ
4 3 2โอ้1หมดเวลาครับผมโอเคครับตอนนี้เดี๋ยวพี่เป็นคนเล่นเองนะครับในเมื่อแบบก็คือพวกนี้มันกากเกินอ่ะทุกคนนะมาเดี๋ยวพี่เล่นเองไปโอเคนับ60
โคตรหลาย
วินะครับน้องๆเดี๋ยวพี่นับแป๊บ
มอน
คือพวกนี้มันกาก
คนตัดกับคนทำปกมึงร่วมมือกันแล้ววะ
พวกนี้มันกากเกินอ่ะน้องๆพี่อยากให้มันเก่งขึ้นกว่านี้นิดนึงแต่มันก็ซิบได้เด้อมันกากแท
เฮ้ย
ถ้ามึงแอบตรงนั้นกูตีนะ
้น้องๆ พวกทีมงานผมอะถ้าเกิดเทียบผมก็คือแบบฝีมือก็แค่เด็กข้างไข่อะน้องๆจริง
A few moments later.
5 วินะครับน้องๆพร้อมยังครับน้องๆ
เฮ้ย มาชิบนะมาชิบนะมาชิบ
ทีมงานของคนเหลี่ยมมันก็เหลี่ยมตามหัวหน้ามัน
เข้าข้างล่างปะ ลงล่างปะลงล่างปะ
ไม่ลงล่างลงล่างขึ้นได้เหรอ
หมดเวลาครับตอนนี้ เริ่มได้เลยเริ่มนี้เกมนี้ชิวๆอ่ะน้องๆพี่กลับว่าพี่จะชิวนะครับเพราะว่า
ไม่ได้ไง ถ้าเราลงเราก็ขึ้นไม่ได้นะ
มีนี่อยู่มีอยู่ลง
ยังไงพี่ก็น่าจะชนะแน่นอนครับจังหวะนี้
มา ลงมาเฮ้ลงมา
เออว่ะมีนี่อยู่นี่ว่ะโหโคตรเนียนโคตรเกรียนเลย <laughs> โคตรเกรียนครับน้อง
ตัวนี้เกลียดไปเปล่า
โอเคครับวางตายครับแต่ไม่ง่ายนะครับทุกคนมา
กูกำลังเติมน้ำอยู่ปิดไมค์เปิดมาอีกทีอ้าวตาย
โอ้โห
ไอ้เบนทำอะไรวะ
โอเคครับอีก20 วิจะได้อีก20 วิผมจะได้ going แล้วน้องๆ
เล็งตรงไหนอะ
โอ้โห เชี่ย
โอ้กายเลยนะเอาจากนี่นะ
เล็งตรงไหนอะ
กูบอกเลยมอนหาหนึ่งเจอสาม
จริงเหรองั้นง่ายเลยดิผมก็ชนะดิโอเคครับ
เอออย่างที่บอก จริง
going ได้แล้วครับผมไป
Well, welcome to the gang อะ bro
มา skill set กันหน่อย10 วิบางนับหน่อยนะ10 วินับเลย
1 2 3 4 5 6 7 8
เฮ้ยโดนเจอแล้วอ่ะโดนเจอแล้วก็ตายดิครับ
ตายลาก่อน ลาก่อน
10เรียบร้อยเจอแล้วเจอแล้วเจอ
โอเคติดมันไป
เลยเลย
แล้วเจอตาย
Game mode spectator
เป็นตายแล้วนะเป็นตายแล้วนะ
มาแล้วกูออกมานอกแบบแป๊บนึงโอเคครับวิ่งกลับไปครับวิ่งกลับไปครับวิ่งกลับไปครับ
บายพี่เจอกัน
ต้องเราก็วิ่งอีกรอบใช่ไหม
ใช่เราก็วิ่งอีกรอบหนึ่งอยู่นี่แหละไม่ได้ไปไหนหรอกวิธีการเข้าง่ายๆเลยนะน้องๆ
เอ้ยไปกันได้ยังไงวะเนาะ เฮ้ยเฮ้ยแท้มึง
มันปลา เนื้อเพลวะโกงเกิน
ใช่พี่ มันเป็นหลักสูตร
เป็นรูทไม่ใช่ใน map อะใน
อ๋อ
map มี Ender Pearl อะ
โอเคครับมาถึงเวลาก็วิ่งอีกรอบนึงครับไป
แถมแถมแถมใครอะอ๋อนึกว่าพี่มอน
10 วิ 10 9กิดเจอตัวเล่าโป้งตายไปเลยน้องชาย3 2 1โอเคครับเซตเป็นยักษ์เหมือนเดิมครับคือมันอยู่ข้างในนี้เว้ยทุกคนแต่ผมหาไปเข้าไปหาไม่ได้เว้ยโคตรโคตรอนาถแถมมีคนเอาดาบกินได้ตกตีผมด้วยอันนี้ทุเรศจริงบอกเลย
เริ่ม เบียร์แล้วเพราะว่ามาลูกหนึ่ง
เห็นว่ามันได้เนื้อเพลว่า
Ender Pearl ก็แย่แล้วเขาไม่ให้ใช้
เราจะเข้าไปยังไงบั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 ง
ว่า
อย่าบังผมหาทางเข้าได้ผมหาทางเข้าได้บัง
โอเคลุยเลย
ฮะเสียบล็อกคุ้นๆ
โอเค
หืมกายเออขึ้นมาข้างบนดีไหมกาย
Nice work bro good game โอ้
ได้
บอนมีทางเข้า
มีทางเข้าให้กูแล้ว
จับแมลงได้เวลาจับแมลง
Welcome welcome เมื่อไรตัวสุดท้ายอยู่ไหน
แมลง
เจอแล้วเมื่อไรตัวสุดท้าย
ไอ้พวก ไอ้เราตายเลยตายเลยเจอแล้วอ่ะดู
เฮ้ยเจอแล้วตายแล้วดิโอ้ไม่ตาย
มันดีมันดีไอ้เด็กนี่มันดี มันเหลี่ยมเรียบร้อย
โอเคทุกคนในคลิปนี้ผมก็จบแค่นี้ครับผมก็หาทุกคนเจอแบบโปร่งใสนะครับสะอาดและโปร่งใสน้องๆ
ไอ้ทีมงานแม่งเหลี่ยมเจอหัวหน้าแม่งเหลี่ยมกว่าวะ
โอเคสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าเกิดชอบกดไลค์ที่อยากทำซ่อนแอบอีกขอ 2,000 ไลค์แล้วกันนะบาย
ที่แท้มันยืนนิ่งนี่คืออะไรเนี่ยคือมันหลับเหรอ
หลับ
เรา
หลับปะเนี่ยแท้
สักพักเสียง
เฮ้ยยืนสนิ่งเลยอะ
สักพักเสียง
ดูดิ
หลับไป
มันยืนนิ่ง
อารมณ์มา
แล้ว
จริงอะเนี่ยเฮ้ยไอ้แท้ไอ้อยู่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 
หลับระหว่างแคสเกม
ไม่ไม่เขาไม่หลับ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 
อยู่ ไอ้เหี้ยหลับระหว่าง cast เกม
ไม่หลับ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 
ไอ้แน่
ไม่
มึงก็หลับอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่หลับไม่หลับไม่หลับไม่
หลับระหว่าง cast เกม
ไม่หลับพี่ไม่หลับไม่หลับไม่หลับยังอยู่ดียังอยู่ดียังอยู่ดี
ไม่ไม่หลับ มี คนอะไรวะเฮียแค่เกมอยู่หลับอะไรวะเนี่ย
เชื่อกูไม่เชื่อหรอกเหี้ย
อะไรวะเนี่ย